ในยุคปัจจุบันปี 2022 ตามคำทำนายของเทพเจ้า โลกถูกรุกรานโดยสี่จตุระอาชา อันหมายถึง โรคระบาด สงคราม ความอดอยาก และความตาย ฉันไอริส ผู้ซึ่งรอคอยการอุบัติของคำทำนายนี้ จึงได้เริ่มรวบรวมเหล่าผู้มีเชื้อสายของเทพเจ้าโบราณ จากทั่วทุกสารทิศ
สายเลือดแห่งทวยเทพเพียงหนึ่งจักสยบทุกอาชา จงตามหาฟูมฟักและขัดเกลาให้แข็งกล้า แล้วสถานการณ์จักสร้างวีรชนอีกคราไม่ว่ายุคสมัยใด
นี่คือสารที่ฉันได้รับมาจากเทพเจ้า แล้วบอกมาแค่นี้จะไปหามาจากไหนกันล่ะเนี่ย งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะ <coughs> ถ้าพวกคุณได้ฟังเรื่องที่เล่าไปเมื่อกี้แล้ว ได้โปรด ช่วยเราด้วย เปิดรับสมัครแล้ววันที่ 10 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2565